ครับทุกคนผม HeroSumoGame ครับ วันนี้ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่Roblox obby ของเรา ใช่ครับคุณเบคอน ก็นั่นแหละครับทุกคนเบคอนเขาชวนผมมานะกับน้องซูโม่นะครับ เป้าหมายของคุณก็คือการไปถึงจุดสิ้นสุดง่ายพอสำหรับคุณใช่ไหม ใช่อยู่แล้วล่ะเบคอน ใช่อยู่แล้วล่ะ ตรวจสอบให้แน่ใจว่า นั่นดูเหมือนจะเป็นทั้งหมดจากฉันขอให้สนุกแล้วกันนะ ได้อยู่แล้วเพื่อน ก็นะครับทุกคน โอเค เริ่ม obby ที่นี่ มองหา เคล็ดลับจากฉัน ได้เลยเพื่อน โหมดแรกง่ายสุด โอเค เรามาอยู่โหมดง่ายสุดกันนะทุกคน ผมก็แต่งตัวใหม่แล้วนะ โอ้โห
ก็
หน้าดำเป็นรอบที่3
แต่ผมไม่ได้แต่งตัวใหม่อะไรเลยนะ
ระวังเมื่อคุณกำลังเดินข้าม คุณไม่ต้องการที่จะพุ่งลงไปที่การตายของคุณโดยบังเอิญ ขอพูดครับคุณเบคอน
ผมนำแล้วนะผมไปอยู่ข้างหน้าแล้ว
รอด้วยครับ รอด้วยครับ ผมไม่ค่อยเก่งออบบี้หรอก
เอง
นี่คือเทรน คุณสามารถปีนขึ้นไปได้ แต่พยายามที่จะไม่ตก ได้ครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้ใช่ไหมครับ ได้ครับ ผมจะไม่ทำอย่างนั้น
ด่านที่9แล้ว
เฮ้ย รอผมด้วยดิ นี่แค่ด่านง่ายมากเลยนะทุกคน ง่ายมากอะผมยังตามเขาไม่ทันเลย ระมัดระวังเมื่อคุณกำลังกระโดด คุณไม่ต้องการที่จะจบลงด้วยการติดอยู่ในช่องว่าง
ด่าน6แล้วเหรอ
ผมไม่ติด ผมไม่ติด
ผมถึงด่าน10แล้วนะ
ครับ รอด้วยครับ เย้
พี่อ่านว่าอะไร
แป๊บนึงดิ อย่าเหยียบบล็อกสีแดงเหล่านี้ คุณอาจจะตายและนั่นจะเจ็บ เจ็บ ปวดจริง โอ้ไม่ อันนี้จะยากขึ้นนะครับทุกคน เป็นด่านสุดท้ายแล้ว เฮ้ย สวัสดี
กดให้หน่อยครับคุณ
โหมดต่อไป ง่าย มาทดสอบกับคุณกันเถอะ ว้าว มาอยู่โหมดง่ายกันแล้วทุกคน เยี่ยมมาก เยี่ยมมากคุณเป็นธรรมชาติ ทั้งหมดที่เหลือคือการไปถึงจุดสิ้นสุดโชคดี นี่เหรอสุดขีดเนี่ย โอเค โอ้ยผมเกือบตก
ผมนำแล้วนะ
รอผมด้วย โอเคนะครับ เบคอนเขาไม่มาแนะนำแล้วนะ ก็น่าจะง่ายแล้วแหละสำหรับพวกเรา เพราะว่านี่คือระดับง่าย เป็นสิ่งที่พวกเราคุ้นเคยกันทำไมสภาพอากาศมันดูแปลกๆลงหน่อยนะทุกคน ทุกคนเห็นไหมมันดูแปลกๆอะทุกคน มันดูแปลกลงอะแบบหน่อยนึงอะ ด่านมันจะเปลี่ยนตามสภาพอากาศเหรอ ไม่รู้นะ
ผมถึง
เย้
20แล้วนะ
รอได้ครับรอได้ครับ
ไปแล้วครับ
ดึบ ดึบดึบ ดึบ ดึบดึบดึบ
ผมเห็นผมไหม
เห็นอุ้ยด่านก็ง่ายมากทุกคนด่านสุดขีดก็น่าจะโอ้โห easy ทุกคนดูดิ
คุณมากด
ด่านข้างหน้ามีอะไรก็ไม่รู้ ด่านต่อไปปกติท้าทายที่สุด ว้าวเรามาถึงด่านปกติเหยียบ checkpoint ป้าโอ้เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะทุกคน
เดี๋ยวนะ น้องซูโม่ เดี๋ยวนะ
ขอไปก่อน ผมกลัว
แปลกๆทำไมสภาพอากาศมันลดลงหนักมากเลย ข้างบนก็ยังสว่างแต่ทำไมแถวนี้มันมืดแปลกๆอะทุกคน ฝากคอมเมนต์ด้วยนะว่ามัน
กลางคืนหรือเปล่า
อะไร อาจจะแค่ตอนกลางคืนสภาพอากาศแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเองแหละ อาจจะเป็นแค่ตอนกลางคืนก็ได้ทุกคนจริงไหม ใครมันจะไปรู้ล่ะ แล้วก็อาจจะคิดไปเอง วาย ทุกคนก็อาจจะคิดไปเองเอาจริง ไงน้องสมองตกอีกแล้วเหรอ แต่มืดนานอยู่นะ10 ด่านปกติน่าจะนานแล้วนะไอ้น้องสมองยังอยู่เลยสวัสดี อุ้ยอันนี้เชือกยากอยู่นะ
รอผมก่อนได้ไหมเดี๋ยวที่หลัง
ด่านปกติยากที่สุดเลย
ผมรอเดี๋ยวที่หลังผมรอ
เอาแล้วทำไมคุณมาค้างอยู่งั้นน่ะ อุ้ยทำไมผมหน้ามองไม่เห็นดักกว่าเดิมอีกอะ เอ้ย สู้ๆนะ โอเค โชคดี
แล้วจ้า
โอ้อันนี้ easy จัดจ้า เย้
เย่พวกเราเย่กัน
ผมเบาเสียงลงหน่อยนะทุกคนทุกคนจะได้ยินผมนะก็ขอโทษนะครับที่ผมไม่ได้เบาเสียง อ้าวทำไมผมไม่ได้
ตอนนี้
checkpoint เฮ้ยเดี๋ยว ด่านก่อนผมไม่ได้เช็คเหรอ ผมไม่ได้ checkpoint เหรอหรือว่าด่านก่อนเลย ตั้งแต่ด่าน25เอ้าโอ้โห ผมลืม checkpoint ทุกคน ได้ รอผมด้วย
ผมรออยู่เนี่ย
โอเคโอเคโอเค ว้าวด่านต่อไป
สู้ๆนะ
อุ้ยทำไมด่านต่อไปมันยากจังทำไมกลางคืนมันยังไม่หมดอย่างนี้ เริ่มจะแปลกๆแล้วนะ
เริ่มจะไม่หมดแล้วนะ
เริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะความรู้สึกของผมนะทุกคนมันแปลกๆแล้ว ด่านต่อไปยากความร้อนกำลังเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวคุณกดเร็ว
ว้าว ได้เลยได้เลย โอ้เดี๋ยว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 น้องเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มันเป็นอะไรเรียกไปกันก่อน
ทำไมยากมันผิดปกติ มันไม่ใช่กลางคืนปกติแล้วข้างบนก็ไม่มีท้องฟ้าแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมผมเดินผิดปกติ ผมเดินค้าง เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยผมเจ็บนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผมเป็นอะไรเมื่อกี้
ผมกริชผมกริช
ผมกิสผมก็กิส
ผมกริช
นี่ผมกิส
ตัวผมเหมือนผมมีเลือดเต็มตัวทุกคน
ใช่
แล้วกระแพงแดงดูได้ไหมไม่ได้อีกโอ้โหเจ็บหนักกว่าเดิมอีก มั้ง น้องสโม่รอด้วยผมกลัว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
น้องสโม่ไม่รอ เฮ้ย ผมเจอควันอะไรอะ เหมือนว่ากำลังตามผมอยู่เลย ยี่ยอุ้ย มาแล้วน้องมาแล้วมาแล้วโอ๊ยเจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมผมกิดหนักขึ้นเรื่อยๆ ฮึบอุ้ยเจ็บอีกแล้ว
แล้วกีหนักมาก
อุ้ยอุ้ยโอเค ยังสบายอยู่นะทุกคนด่านยากก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
รอผมก่อน
แต่ความแปลกก็คือทำไมสภาพอากาศมันผิดปกตินะ
รอผมก่อน
สภาพแวดล้อมแถวนี้มันผิดปกติมาก
มันด่านยากหรือเปล่าเนี่ยมันเหมือนด่านยากเลย
เฮ้ย คุณอยู่ไหนนี่ โอเค
ผมกลัวไม่ไหวแล้ว
35แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมบาดเจ็บหนักมาก โอ้ย ผมเริ่มบาดเจ็บหนักแล้ว เสียงอะไร เสียงอะไรเสียงอะไร ผมรีบหนีดีกว่าผมเอ้ย อ้าอ้าเออ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้า ช่วยผมทีช่วยผมที ผมเจ็บ โอ้ย วัดอะไรอ้า เดี๋ยวโอ้ โอ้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 ตัวอะไรตัวอะไรแกหนี ไม่อยู่แล้ว ไอ้ น้องสมบูรณ์เกิดอะไรขึ้น โอ้ยผมหนีเร็ว ไม่อยู่เร็ว ที่นี่เกิดอะไรขึ้น ที่นี่เกิดอะไรขึ้น ไม่
พี่ทำไมยังเป็นอยู่เลย
เกิดอะไรขึ้นนะ จะด่านต่อไปแล้วนี่ เราก็ชนะแล้ววะดิ โชคดีมาก เราจะชนะแล้ว เราจะชนะแล้วเราจะชนะแล้ว yes ด้านต่อไปสุดขีด
พี่เล่นแน่หน่อย
จุดจุดจุด What
ผมกลัว
เฮ้ยทำไมดวงตาผมมันทำไมดวงตาของพระจันทร์ What ทำไมครับคุณ คุณมีอะไรฮะ ยูมีอะไรเฮ้ เฮ้ มันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากเลยกับพระจันทร์นะครับ พระจันทร์เขามีดวงตา
เล่นให้หน่อย
กริดเขาเริ่มหนักแล้ว จิตของน้องซูโม่เริ่มครอบงำ เขาเริ่มจะเล่นงานน้องซูโม่แล้ว
ชื่อบูจินิมา
เฮ้ย
คุณกำลังมา
โอ้ยของผมก็เป็นทุกคน ผมแค่อยู่นิ่งๆนะคุณปีศาจเขาโจมตีผมเร็ว What the hell ผมเป็นหนักมาก โอ้ยน้องซูโม่หายแล้ว
คุณก่อนแล้วผมรู้
คน แล้วไอ้เจ้าพระจันทร์อะ พระจันทร์หายโอ้ยัง แกใช่ไหมที่สิงฉันเนี่ยฮะ จากง่ายมาก นะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีที่ได้พบคุณนะครับรอบนี้ง่ายนะครับ ทดสอบของคุณกันเถอะแต่ว่า3ด่านนี้ครับทุกคนระดับปกติยากและสุดขีดนะครับเป็นด่านที่ผมรู้สึกว่ามัน
เมื่อกี้ผมฮัลโหลเมื่อกี้ผมมาฮัลโหลตรงนี้ได้ไง
ฮะ
สวัสดีแบบนี้ bye bye อ่ะ
จริงเหรอ
ผมเห็นแวบๆแล้วก็ไป
What
มันจะยากเกินไปแล้วนะ
เราก็จะชนะแล้วน้อง แค่ด่านที่50เอง
60ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ ไม่รู้ไอ้ สุดขีดจริงๆยากมากโอ้โห
สุดขีด
สุดขีดขั้นเทพเลยโอ้โห ปาล์มพาราไดซ์ดีกว่า Toilet Tower Defense ยังดีกว่าทุกคน โทซูโม่อยู่ไหนอะทำไมด่านมันยาวอะ
อย่าไม่ยาวเลย
อุ้ยโอ้โห เต็งกิ้วนึกว่าจะยากโอ้โห สมกับสุดขีดจริงๆทำให้หลอกคนอื่นด้วย คุณนี่ช่างจริงๆไปโอ้โห นี่อะไรอีกเนี่ย ห้องแดงแป๊ดเลยทุกคน นี่แค่ด่านที่42เราเดินมาแบบ โคตรสั้นอะ นี่เรียกว่าสั้นนะทุกคน ไม่ยาวเลย โอ้โห ด่านหนึ่งเป็นชั่วโมงนะ ทำไมเดี๋ยวนะ นี่มันเขาวงกตนี่ แล้วเข้ามาในห้องอะไรก็ไม่รู้แล้วทุกคน เสียงอะไร ไม่ก็สมมติเกิดอะไรขึ้น ผมก็เล่นกับเป็นเหมือนกันนะ อาย อาเดียวสีดำไม่ เพิ่งมาเป็นในนี้เนี่ย พวกมาบ่อย มาเยอะนะ โอ้ย ผมจะรู้สึกเป็นเดี๋ยวว่า นี่มันจะลองผมไปอีกเท่าไหร่46ทำไมด่านมัน ใช่กด subscribe ผมเลยครับเพื่อจะให้ผมอยู่รอดนะ โอ้ยผมรู้ทางได้ไง โอ้ย เอา ถอยลงไปโอ้โห ไป แค่สีดำก็มีโอ้โห พอโดนกิดเข้านะครับทุกคน โมกลำบากมาก โอ้ นี่จากท่อนี้น่าจะหายกิดนะใช่จริงด้วย ผมหาจากกิดแล้วผมก็จะไปเจอโดตาซี่อีกแล้ว <laughs> ใครเคยเล่นดอบ้างครับทุกคนคอมเมนต์ด้วย
นี่
เอาแล้วทำไมผมยังมีอยู่ด่านนั้นอยู่เลยอะ45อยู่เลย ผมขอ AFK ก่อนนะครับ เขาก็ไม่ได้เรียกว่า AFK หรอก
พี่ไปทางไหนเหรอเดี๋ยวน้องไปให้
เฮ้ยไม่ต้องเลย โอเค มันก็แบบมันเขาเรียกว่าแบบมันก็ไม่ได้
ยากนะ
ยากมากนะครับ แต่เป็นเพราะการโดนผีสิงนี่แหละ ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ทุกคน อ้าวเอาอีกแล้ว น้องสโมเอาอีกแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ย เร็วน้องสโม หนี ห้ามเหยียบสีดำห้ามเหยียบสีดำ เราจะหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ น้องเราเหลือแค่นิดเดียว เราเหลือแค่นิดเดียวแล้ว น้องอยู่ไหน
น้องยังตาย
ไม่ ตามพาราไดซ์ของแท้ทุกคนโอ้โห แล้วทำไมพื้นมัน เดี๋ยวนะ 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 อ๋อ โอเค ผมหน้าจอเริ่มหนัก ขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคน หน้าผมก็ยังเห็นอยู่นะ ว้าว No น้องซูโม่ตายอีกแล้ว
มันยาก
ยากตรงไหน น้องขึ้นไม่เป็น
พอย่าโดนติดปรสิตอ่ะ พอย่าโดนติดปรสิตอ่ะ เด็กก็เธอหากันไม่ได้ ตื่นมันก็ไม่หลับเพราะเธอหากันไม่ได้
น้องจะพูดพร่ำเพรื่ออะไรเนี่ยทุกคนเอ้ย
จะสีละ
เราสมมติเขาพูดไปอย่างนั้นเลยทุกคน โอเค เราน่าจะรอดแล้วล่ะน้อง ไปกันเถอะ โอ้อะไรอะย้อนกลับ น้องเขาบอกให้ย้อนกลับ หนี ไม่ น้องกลับมา ไม่ ไม่ ย้อนกลับมา
ไม่ มากดดิเธอ
ไม่
มาได้
เขาบอกว่าให้กลับไป
เธอ
น้องเขาบอกให้ย้อนกลับนะ
มาเถอะ
ทำไม เขาบอกให้ย้อนกลับมันอันตรายดูข้างหลังน้องสิ
มาเถอะ มาเถอะ
อ้าย
มาเถอะ
ไม่ พี่จะไม่มาเด็ดขาด
มาเถอะ
น้องเป็นผีหรือไงเนี่ย
ไม่มาเถอะ
ก็ได้ สูญเสียการเชื่อมต่อ กำลังสร้างการเชื่อมต่อใหม่
พี่
ความสำเร็จ
พี่
ได้โปรด
พี่
เดี๋ยวนะ
หนู หนู
น้องแล้วน้องให้พาไปทำไมนี่เรากลับมาด่านเดี๋ยวไม่ใช่ด่านหนึ่ง50เป็นไปไม่ได้เดี๋ยวนะ ไอ้เจ้าหนูยังอยู่
จึ๊บเฮ้ย
เอาทำไมมัน51อะ จะบอกแล้วนี่คือด่านหนึ่งไหนดูมันพูดดิ มันต้องขอความ มันไม่ได้ขอความช่วยเหลือธรรมดา ทุกคนมันภาษาแบบอะไรอะ
ไปกัน
มันน่าจะขอความช่วยเหลือกับเราอะ ไม่เอาไม่เอาอะ
จึ๊บ
ไม่
น้องกลัวหนู
โอ้ย
ทำไมเรากลับมาด่านหนึ่งได้เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ชึบ
เฮ้ย โอ้ย
ชึบ
เราใกล้จะถึง ด่านต่อไปแล้วเขาพูดภาษามั่วมากอะ
ชึบ
เราใกล้แล้วเราใกล้แล้ว
ชึบ
เราจะถึงความสำเร็จแล้ว Yes อ๋อเดี๋ยวนะ What พวกแกมาทำอะไร ทำไมฉากมัน คุณทำอะไร
ผมเข้ามาเล่นเอง
คุณทำสิ่งนี้ Now you will pay ไม่ผมไม่ได้การเชื่อมต่อถูกยกเลิก
ตืดตืด
โอ้ ที่ไหน ว้า ตอนจบที่ไม่ดี เอาล่ะครับทุกคนก็นี่คือฉากจบที่ไม่ดีนะครับอีกฉากจบหนึ่งเราจะทำในคลิปนี้เลยครับ ก็คือจำตอนนั้นได้ไหมทุกคน ที่เขาบอกว่า ให้ย้อนกลับนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะ
อย่าบอกไม่เล่นแล้ว
วับเดี๋ยวผมจะข้ามไปตรงนั้นเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปคนเดียวนะครับ โอเค
รอ
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ฉากต่อไปเลยครับ โอเคนะครับทุกคนผมก็มาถึงจุดที่กำลังจะต้องหนีแล้วนะครับโอเค นะครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเขาบอกให้ย้อนกลับใช่ไหมได้เราต้องถึงไอ้ตรงย้อนกลับก่อน แต่เราห้าม checkpoint <laughs> ต้อง checkpoint และจุดเริ่มต้นกำลังจะเริ่มทุกคน ย้อนกลับ เราจะไม่ไปครับ ผมจะกลับไป มันอาจจะเป็น ending ใหม่ก็ได้นะ ผมหนีก่อนเลย เฮ้ยบางทีมันอาจจะได้นะ ไอ้คำสาปมันมาทุกคน สัตว์ประหลาดมันมาโอ้ เอาอีกแล้วทุกคน เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะ อ้าว ไม่เหรอ เฮ้ย ending มาจริงหรือเปล่า ทุกคน ผมอาจจะคิดผิด มันมีแต่ ending นี่เหรอ What
ถ้าคนไปถึงเดิน ก็ถึงแล้วนั้น
แล้วเราต้องไปยังไงทุกคน What เพื่อให้ได้เจ้า ending เขาบอกให้ย้อนกลับนะ เนี่ยด่านอะไรก็ไม่รู้ มันให้เราไปได้ไหม ปุ๊บปุ๊บหายไปเลยนะเนี่ยก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับก็ขอโทษนะครับที่ให้ทุกคนดูนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
แล้วขออย่างหนึ่งขออวยพรให้พี่กับน้องเล่นน้ำได้นะครับ
ฮ่า
อะไรเนาะ
ว้าว